เพิ่มความสวยงามให้กับคลิปด้วยการถ่ายในโหมด Slow Motion ครับสำหรับเครื่อง iPhone นะครับให้เราไปที่กล้องนะครับ แล้วเลื่อนหาตัว Slow Motion ตรงนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ ปรับความ slow มาก slow น้อยได้ตรงนี้ครับเนี่ยครับด้านบนตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ สองร้อยสี่สิบ นี่ slow มากครับจิ้มอีกทีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวเลขนี้ก็จะ slow น้อยๆนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้ที่ สองร้อยสี่สิบ ไปเลยครับ
สำหรับเครื่อง Samsung นะครับให้เราไปที่กล้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่อื่นๆครับ จะเจอคำว่า Slow Motion กับ Super Slow Motion นะครับ Super Slow Motion คือมัน slow slow นะครับ Slow Motion ก็ slow ธรรมดา ใช้แค่ Slow Motion ธรรมดาเพียงพอแล้วครับ กดถ่ายตรงนี้นะครับ กดหยุดถ่ายตรงนี้
ในคลิปนี้นะครับไม่ได้ถ่ายด้วยโหมด slow อย่างเดียวนะครับ เราจะทำการกลับกล้องแบบนี้ด้วยนะครับ ให้ตัวกล้องอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ
เสร็จแล้วผมจะขยับกล้องจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับนี่ครับถ่ายนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับนะกดถ่ายก่อนนะครับ record ก่อนนะหนึ่งสองจึง ขยับกล้องถอยมาเลยครับฟับฟับฟับ
นำไปตัดต่อแล้วเราก็จะได้คลิปออกมาหน้าตาสวยๆแบบนี้เลยครับ